สวัสดีค่ะ ก็มาเอารองเท้ามาแจกแล้วนะคะนี่
ต้นอ้อเหรอ จากคุณต้นอ้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณต้นอ้อมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
มาลุงมนต์ใส่ลองวงดู มันพอดีอยู่บ่เจ้านะ
โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออ
โอ้ลุงมนเลือกเอาสีอะไร
ไม่เขาเลือกมาให้แล้ว
เขาไม่ได้ให้เลือกนะ เพราะเขาเอาให้เลย
เดี๋ยวนะครับ ลองใส่รองเท้าก่อนนะครับ FC ขอดูแผงค่ะ แป๊บหนึ่ง
ขอดูแผงอ่ะขอดูแผงก็ดูไปก่อน 00มีไหมคะ
โอ้00เยอะเลยครับ 00เยอะเลย
เยอะแล้วลุงมน หลักศูนย์ผมไปหมดแล้ว
เจ้านี่ดังเราเริ่มข่อยนอลูกพี่ฝากช่องนะ ฝากช่องแอม Channel ด้วยนะครับ เออแอมพารวยแอมพารวย
แขก Channel
ถ้างั้นก็ขอ3 ใบค่ะลุงมน
มันมี4ใบ
หายเขาให้เอา3เนาะ เจ้าก็ให้คอยฟรีละใบหนึ่ง
มันมี2ใบ
อ่ะซื้อมาก่อน2 ใบก็แล้วกัน00
ครับ
แม่ผู้ใหญ่ได้ตัวดีแล้ว
เฮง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 
นี่ผู้ใหญ่
ค่ะ
แทงผมมา
อ้าว
<laughs> 00 ไม่มีแล้ว
แผงคุณก็เอาหนึ่งใบมีไหม ก็
เรียกอะไรนะครับ
00
00มาเลย
00ไปหมดแล้ว
อ้าว
นานสิซออยู่ใบหนึ่งกับเจ้ากะวาเนาะ
เลขอะไรวะ 00 ไม่ต่างเลขยัง
หลักศูนย์ไปหมดแล้วทางผมนะ
ใช่ก็อยากจะซื้อให้ก็ไม่มี
เฮงเฮงเฮงรวยรวยครับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงมนลองใส่รองเท้า FC นี่ก่อน
เออ ก็ใส่รองเท้าไปซะก่อน แม่พูดซอยอยู่ทั้งเลิศเนาะแม่พูดซอยนี่ โอ้ยพอดี
พอดีเป๊ะเลย โอ้โห
โห เลือกได้จังเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหยังกับวัดไปให้เลย
แต่ของลุงมนไงชื่อใครอ่ะ
ก็ใช่ค่ะยังกับวัดรองเท้าเลยนะคะ
ชื่อลุงมนชื่อลุงมน
ลุงมูลค่ะ โอ้โหได้นะคะพอดีเป๊ะเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ คุณต้นอ้อเนาะ
จากคุณต้นอ้อ
ขอบคุณมากนะครับ
ไหนล่ะแม่ผู้ซอยไปทั้งรถแม่ผู้ซอยนะ แม่ผู้ซอยแทน เออบอกให้แม่ผู้ช่วยให้หน่อยค่ะ โอ้ยจังแม่นเนาะ
มันจีนไหม
ไม่อยากอะไรเลยตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับ
แม่ผู้ใหญ่ต้องเดินแล้วมั้งลุงมนเอ้ย
ไม่อยากอะไรตอนนี้
โอ้เตะไปละ
เดี๋ยวให้ลุงมนดึงไว้เลยหรือเปล่าครับไอ้6996นี่ครับผม
ไม่ลงแล้วไม่ลง น้ำตาจะไหล
แม่ผู้ซอยแทนครับ
เบอร์ไลน์นะครับนะครับ เบอร์ไลน์ครับผม ทั้งเบอร์
แม่ผู้ใหญ่ก็จะเดินไปหาแม่ผู้ช่วยนะคะ
ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวปันกกอกนะคะ
รองเท้า FC ส่งมาให้แม่ผู้ช่วยแถน
ไม่ออกเลยสรุปแล้วแสดงว่าหมดแค่นั้นแหละ
และ ให้หนูสักครู่ได้ไหมเนี่ยนี่ขอเป็ดได้
ไม่ได้นี่มันชื่อเขาแพ้อยู่นี่
เขาแจกหรือไง
ไม่ FC ส่งมาให้ เกือบแม่ผู้ซอยพ้นจะอยู่สายหาอยู่เมื่อกี้นี่ จ้า มันสิล้นอีหลีแล้วนี่ แม่ผู้ซอยเอ้ยมาเอาเกือบดู ตามหาแม่ผู้ช่วยเพิ่งเห็นค่ะ
โอ้
โอ้ย
ไหน
อันนี้ของผู้ช่วยแถนนะคะ นี่
อ๋อขอบคุณนะคะนี่ FC จากที่ไหนคะแม่ใหญ่
อันนี้ อ๋อคุณต้นอ้อค่ะ
อ๋อขอบคุณคุณต้นอ้อนะคะแทนพ่อผู้ช่วยแทนนะคะ
อันนี้ก็ของแม่ผู้ช่วยนะคะ นี่นะ
อ๋อให้รองเท้าคนละคู่นะคะ
ค่ะจ้าของเจ้าสีเหลืองหอยเลยนี่
กับพ่อผู้ช่วยเนาะ ค่ะสีเหลืองมันค่อยเลยเนาะ
ค่ะงามงามงามค่ะ
จ้า งามนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความเมตตานะคะแล้วก็ได้ให้รองเท้านะคะคนละคู่กับพ่อบ้านผู้ช่วยแทนนะคะอันนี้ก็โอ้พ่อผู้ช่วยแทนน่าจะดีใจนะคะอันนี้เพราะว่าถ้าใส่ไป ไอพยายามดักปลาก็คงจะ กาวไม่หลุดเนาะก็ดีอยู่นะคะอันนี้
ค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็ได้พี่ผู้ใหญ่ก็ได้ลุงมนก็ได้
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอให้เดี๋ยวอวยพรให้ FC ก่อนขอให้ FC นะคะพบแต่ความโชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะรวยร้อยเท่าพันเท่าที่ให้นะคะกับแอดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณต้นอ้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่หมดนะเดี๋ยวหาอีกก่อน
เหรอ
จักไปของไผ่อีก
โอ้เดี๋ยวเขาเขียนชื่อมาอยู่
เขียนแอนอยู่ไหนเห็นว่าแอนน่ะ
แอนก็ยืนอยู่เท่านั้นแหละ
ยืนอยู่ใส่ล่ะ
ไปใส่แล้วคุณบอกไปร้านคุณกีคุณบอก
เอาร้านคุณกิแจก
คุณหมอไปแล้วบอกเลย
ลูกชิ้นอย่างนี้
ได้แล้วไปเอาเลย
เขากินอะไรกันนั่นน่ะ
แม่ผู้ใหญ่ไปดูไหมครับ
ไปดูค่ะเดี๋ยวจะไป เขากิน
638 638ก็ชุดสี่ใบครับชุดสี่ใบ มันมีสองใบอยู่นี่
อ๋อผ่านมา
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับไม่เป็นไร
ผ่านมาก็เป็น FC หลายท่านอยู่ในนี้
อ๋อได้จ้ะอ๋อครับ ทำเกี่ยวอะไรอยู่นะ
แอนแอนแอน รองเท้า FC ฝากมาให้
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณต้นอ้อ
อ้าวขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ต้นอ้อนะคะ ขอให้พี่ต้นอ้อนะคะ มีอายุมั่นขวัญยืนค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมารองเท้านี้ก็จะใส่ไปงานเนาะนะคะ จะใส่ไว้เวลาไปงานนะคะ ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่มากเลยนะคะที่นำมาให้
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ต้นอ้อมากๆเลยนะคะ
จ้า
จ้ะ
ไม่รู้บ่าวต่อยอยู่แถวนี้อยู่บ่ บ่าวต่อยบ่าวต่อย
เราจะเครียดขาคนทำก็ทำเนาะคนอยู่ข้างบน
บ่าวต่อยเอ้ยมาเอารองเท้าอยู่
ยังไม่ได้เบิกเงินสด
อันนี้บ่าวต้อยกกอก
เอ้ยบอกต่อกอกนะ
ของเจ้าสีส้มแจ๊ดโหลดนี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ของคุณต้นอ้อนะคะ
ต้นอ้อบอก
จ้า
ครับผมขอบคุณเด้อ
ลูกชิ้นเหรอคะ
ครับลูกชิ้นไปเอาเลย
ค่ะค่ะคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ต้องขอจบที่บ่าวต่อยนี้นะคะ เพราะว่าเวลาได้เยอะแล้วค่ะ
นะ
เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ